เอามาตามคำขอที่ขอกันเข้ามานะท่านผู้ชมนะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยกับ Fortune Dragon เป็นเกมที่หายไปเลยบอกเลยนะครับ เกมนี้หายไปจากหน้าช่องผมเลย เพราะผมไม่ค่อยชอบเล่นมันเท่าไหร่นะรู้สึกมันแตกไม่สะใจ แตกไม่มันเท่าไหร่ อาจจะเราเล่นไม่ค่อยแตกด้วย ค่อยว่ากันแล้วกันเนาะในคลิปนี้จะเป็นยังไงนะ เติมมาประมาณ สองพัน นะครับ หนึ่งเก้าเก้าเก้า อ้าวขอคืนหน่อย เมื่อวานนี้โดนแบบว่าทั้งวันเลยนะครับ วันนี้ วันนี้จะรอดไหม ดูดิ แต่จริงๆมันเป็นเกมที่โดดง่ายนะ โดดง่าย แต่ก็จะออกแต่ตัวเดิมๆนะครับ ลายถูกๆ ลายออกถูกๆเนี่ยจะออกบ่อย เวลาโดดเนี่ยก็จะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บออกแต่ตัวถูกๆ เอาที่เล่นมานะครับ จะประมาณนั้นแหละ จะไม่ค่อยออกตัวแพงเท่าไหร่ ตัวคูณก็จะคูณสองประมาณนี้นะผู้ชม แต่จะว่าไปก็ยังไม่โดดนะเนี่ย ต่อเลย พอเบ็ดเก้าเนี่ยขนาดเบ็ดเก้านะ แม่งหายไปจะสามร้อยแล้ว เยอะอยู่แหละเบ็ดเก้า หมายเรื่อยๆก่อนทุกคนนะครับ บาท เออ เอา เท่าไหร่ สองร้อย เกือบเต็มช่อง โอ้ ตำลึงลง คืนทุนแน่เนี่ย อุ้ย คูณสิบอ่ะ โอ้ พอคูณสิบลง ดันลงตอนที่เข้าน้อยๆ เข้าถูกๆนะครับอืม อ่ะ เพิ่มไปเบ็ดสิบนะ โอ้โห โดด ได้บอกว่าโดดดี โดดดียังไงยังไม่โดดเลยทุกคนโอเค มาแล้ว ได้กี่ตัวได้กี่คูณ คูณเจ็ด คูณเจ็ด คูณเจ็ดง่ายมาก คูณสิบเจ็ดง่ายมาก เข้าแม่งกี่บาท โอ้ พอคูณเยอะ เอาได้แปดคูณเจ็ด <laughs> เห็นไหม มันจะเข้าแต่ลายถูกๆนะครับ แล้วก็ส่งตัวคูณมาให้ล่อใจล่อตาล่อใจไหม เรื่อยๆนะผู้ชม ไอ้ตำลงตำลึงเนี่ยไม่มาหรอก เออ เอาดีเลย เย้ สี่ร้อย ก็ไม่แย่หรอกว่าเอาจริง
恭喜恭喜！哎呀，厉害！好运连连，nice。哇！哎呀，厉害！
อันนี้ได้สามร้อย โอเค เพิ่มเบ็ดไปเลย ยี่สิบก็พอเยอะละ ยี่สิบนี่เยอะละท่านผู้ชม ครับ
好运连连！哇，哎呀，厉害！赞！来了来了！
โอ้ย ไม่โดด เอาอย่างน้อยบวกวะ
Nice。哇！好运连连，赞，Nice，哈哈，真是太好了！
เย้ ห้าร้อย เอาบวกมาห้าร้อยแล้วทุกคน โดดไป ยังไม่โดด
漂亮！哇！哇！哈哈，非常好！
เอ สี่ร้อย
哈哈，赢得好！哎呀，厉害！
เจ็ด สองพันเจ็ด บวกมา นิดหน่อย ไม่ค่อยคุ้มว่ะ อืม โอ้ย โดดแล้ว ว่ากำลังจะตัดสินใจเปิดฟีเจอร์หมุนแล้วเข้าตลอดอะ นึกออกป่ะท่านผู้ชม เออ ว่าจะตัดสินใจใช้ฟีเจอร์นั้นดู จะคุ้มป่าวะ แต่โดดไปก่อนฮะ ดูฟรีนี้ก่อนทุกคน มันจะได้สักเท่าไหร่ครับ bet ยี่สิบเลยนะ เข้าสิบหก ได้คูณยี่สิบ มันก็ยังไม่ขึ้น big win ให้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะอะไร แต่เราบวกมา หนึ่งพัน ละ นี่ไง big win สี่ร้อย โอเค เอาได้มา เก้าร้อย bet ยี่สิบ เพิ่มมาครึ่งหนึ่งอะจากฟรีเมื่อกี้ เอาหยุดก่อน ว่าจะเปิดฟีเจอร์นี้ เนี่ย ไอชนะรางวัลตลอด เห็นไหมอยู่บนหัวผมเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นปะ เห็นปะ เออ กดเลยแล้วกันเนี่ย เปิดแล้วนะ เห็นไหม เป็นสีเขียวแล้วนะ อ่ะจาก โอ้โห bet ร้อยเหรอ แล้วเราก็ต้องลด bet ลงใช่ไหม มันเป็นเท่าไหร่วะ bet สามสิบ ก็คือ bet หกนะท่านผู้ชม <laughs> ไอ้เหี้ย บ้าปะเนี่ย ถ้า bet bet ยี่สิบห้าคือ bet ห้าหรอ แล้วถ้าเป็น bet bet ห้าก็คือ bet หนึ่งนะครับ ว้าดแพงชิบหาย แต่ก็ไม่นี่ไม่แนะนำให้เปิดเลยนะ ดูไม่คุ้มเท่าไหร่ แต่ว่าจะลองดูนะครับ bet สามสิบเลย ไป ตอนนี้มี สามพันห้าร้อย นะท่านผู้ชมนะ ถือว่ามาได้ดีแล้วนะ แล้วถ้าถ้าเปิดนี่เสียนี่บอกเลยว่าโดนด่าแน่นอน ลองดู เปิดได้ทีเด็ดปะ เออ อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ คูณสิบแม้ได้แค่นี้เองเหรอ โดดไป โดดจริงเอา สามสิบเท่ากับ bet เท่าไหร่นะลืม ห้าเท่ากับหนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ bet หกใช่ไหม เฮ้ย มาว่ะ หกร้อยไปรอบนี้ อุ้ย อันนี้ก็ได้นะเนี่ย คูณสิบ เอา หนึ่ง เออ ฟีเจอร์ อันนี้ ไงอะ ฟีเจอร์สุดเฟี้ยวฟ้าว มันก็ไม่ได้เฟี้ยวขนาดนั้นนะผู้ชม เออ อย่างน้อย แต่ว่าอย่างน้อยมันเข้าแค่นั้นแหละ ผมว่าผมจะพอแล้วว่ะ ผมบวกแล้วทุกคน หนึ่งเท่านิดๆนะฮะ หนึ่งจุดห้า ตีไป หนึ่งเท่านิดๆนะครับ สี่พันสาม เอ้าโดดอีกแล้วไอ้เหี้ยหรือว่ามันเป็นเพราะฟีเจอร์วะ โดด โดดบ่อยแต่น่าจะไม่ได้เยอะ ตามสเต็ปของเกมนี่แหละนะครับจะคาดหวังให้มันว้าวเนี่ย แหมยากอยู่วะ วิ วันนี้ต้อง big win ปะเนี่ย mega win super mega win อีกรอบนึง ห้าพันแล้ว ก็คงต้องเลิกจริงๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่ได้สุดป้ายเห็นปะ แต่เข้าฟรีนะครับ ประมาณเนี้ย เจ็ดแปดร้อย เก้าร้อย อยู่อย่างเงี้ยแหละนะครับผู้ชม อ่ะ ถ้างั้นผมพอดีกว่านะครับ เนี่ยเปิดฟีเจอร์นี่ <laughs> ซิ่งเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าผม ผมแนะนำนะ คือไม่คุ้มนะครับ เนี่ยเราหมุนไปทีละสามสิบบาท แต่จริงๆเราเหมือน เหมือนเราหมุนเบ็ดหกเท่านั้นนะ แต่แค่มันจะเข้าทุกหมุนแค่นั้นเองนะ แต่เข้า เข้าแบบไหนนั่นอีกเรื่องนึงเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเข้าถูกๆเงี้ยก็มีนะครับ เบ็ดไปสามสิบ เข้าแน่นอนนะครับ แต่อาจจะได้แค่สองบาท เข้าทุกหมุนเห็นไหม เออ นะครับ มันก็ดูไม่คุ้มหรอก ผมว่าอย่าไปหาทำเลย หมุนธรรมดาเลยนะ ไปลุ้นกันเอา หมุนธรรมดาก็ ก็ลุ้น แบบหนักแล้วนะครับ ก็แทบจะหมดแล้วนะ เออ ยิ่งไปหมุนอันนี้ โอ้โห เหมือนโยนกันทิ้งนะครับ โอเค ฟีเจอร์ประมาณนี้ เราเจอกันแล้วกันนะผู้ชมในคลิป อ่า คลิปเที่ยงนะครับ ส่วนวันนี้ คลิปบ่าย คลิปเย็นก็เย็นจริงๆนะผู้ชมรอเลยนะครับ ทุ่มสองทุ่มนี่แหละ เดี๋ยวเจอกัน นะครับ ฝากกดไลค์ติดตามด้วย เจอกันทุกคน บ๊ายบายครับ